เอางี้ผมว่างี้คุณถามผมกันมาเยอะละ
ดีมากคุณพ่อ แล้วคุณจะทำไมฮะ
ผมขอ พี่ขอถามน้องทั้งสองคนคนละคำถามดีกว่า
<laughs> มีถามด้วย มีแขกถามด้วย
ถาม ธัญญา
ค่ะ
ธัญญาจำได้ไหมว่าภาพยนตร์ที่เราแสดงกันเรื่องเดียว ของไฟสตาร์ที่เป็นพระเอกกับนางเอก
เคยเล่นด้วยกันเหรอ
ธัญญาจำชื่อเรื่องได้ไหม
แดดร้อนลมแรงความรักกำลังจะมา
เฮ้ยโอ้โหเก่งว่า
จำได้
นี่อะไรละครหรือหนัง
ภาพย
หนัง
นตร์
ฉายที่ไหน
โรงภาพยนตร์สิคะ
ฉายโรงภาพยนตร์มีคุณแอนทองประสมมีผมมีธัญญา
ภาพยนตร์ฮาวายหรือว่า
ใช่มีแอนทองประสมด้วย
มียายด้วยเหรอ
แล้วไปถ่ายพัทยาธัญญาก็ไปโดนแมงกะพรุนแพ้เพ้ออะไรแบบเละเทะคราวนี้ถามเอกกี้บ้าง
มียายด้วย
เรื่อง
อันนี้เป็นคำถามที่แบบเป็นสิ่งที่ล่ำลือมาในยุค 90 ว่าในบรรดานักร้องในยุค
ว้า
90 ทั้งหมดเนี่ยเอกกี้เนี่ย งูใหญ่ที่สุดใช่ไหม
อะไรมีคำถามอย่างนี้ด้วยเหรอน่ากลัว
อ้าวทำไมอ่ะ
บ้าอ่ะดูปะล่ะดูปะล่ะ
อ้าว
ดู ดู ดู
งูอะไรวะ คุยกันในรายการอย่างนี้ได้เลย
อ้าวก็
นี่รายการออนไลน์หรือว่ารายการ
งูไงก็งูไม่รู้ไง
งูอะไรล่ะ